ขณะนี้ครับเราก็กำลังจะ ไปลงเรือนะครับ เป็นหมาย สายวังเขารู้กันนะฮะ ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงบ่ายนี้ นะครับ ลองดู
ไปกันนะครับเดี๋ยวมีมาอีกลำหนึ่งลำเล็ก
ตอนเราไปลำนี้เหรอ
เดี๋ยวมีลำเล็กมารับคนที่เหลือ
อ๋อ
มาลงมาลง
โยนไป
สวัสดีครับผม
ตรงนี้ก็ได้
วางกลางเลยเดี๋ยวนั่งลางไปได้
มีเหลือกี่คน
วางไปแล้วกลางแล้วก็ได้
เดี๋ยวลำนี้อัดไปเลยเดี๋ยวมีมาอีกลำหนึ่ง
เขาแยก
ข้างบนเลยไหม
เก็บไปเลย
ไม่มีแล้วครับมีแค่ 3-4 คนเนี่ย
นั่นแหละเก็บไปเลย
เดี๋ยวพี่ลงมานี่เลยก็ได้
เอา
พี่ครับพี่ถอยหลังมาครับ
จะกดไปเลยไหมล่ะ ได้
ได้ตัวมา เพราะผมไม่ชอบกินไก่ เหยื่อ
อืม
บางคนไล่ไม่เป็น นะ
ค่อยๆ
ที่ยืนตรงต้นไม้คู่อ่ะ ตีเหยื่อกลางน้ำมายิงช่วงนี้ให้ลึกให้สุดๆอ่ะให้
เราเล็ก อันน่า โฉบแล้วติดข้างตัวดิไอ้ทิศ โฉบแล้วติดข้างตัวดิทิศ
เรือไฟกำลัง
โฉบแล้วติดข้างตัวสิ โฉบแล้วติดข้างตัวสิ พวกอะไร นู่นโดนแล้วมั้งอะท้าย วัง
เราเยอะ
ไม่เป็นไรขอให้เพราะว่าวังในบรรยากาศดีอยู่มีร่มไม้มีอะไรเนี่ยสบายเคาะได้ทั้งวันอะ เหนื่อยแล้วก็พัก เฮ้ย เกือบ เดี๋ยวขอสวิงหน่อยได้ไหม เอาดันติดต้นไม้พอดีอีก
ต้นไม้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมิ่นด้วยประเด็นอ่ะพี่เล่นก่อนเลย
ประเด็นคือมันหมิ่น ไหม
มิน มึงเด็กกี่ตัว3ตัวไหมอ่ะ
ใช่ ช้อนดีกว่าไม่อยากไอ้นี่ เออ ดูแล้วมันน่าจะติดทั้งหัวทั้งท้ายอะแต่ว่าไม่อยากไอ้นั่น
เหยื่อแม่งติดต้นไม้อยู่
โยนทิ้งไปเลย ไม่อยากยก
อ้าวโยนไหนวะเนี่ยหาไม่เจอ โดนหักด้วย
ไม่อยากยก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่รู้ว่าติดเยอะติดน้อยแต่ไม่อยากยก แต่ดูแล้วเหมือนจะติดเยอะ thank you
หาคือเมื่อกี้โยนเหยื่อไปไหนวะเนี่ย
เนี่ยไป
นี่ตรงนี้แหละ
ปลดจากต้นไม้ไงรีบ
ติดใบไม้ด้วยนะ เหยื่อมันติดใบไม้ไปด้วย ข้างหน้าเนี่ย
นี่
อ๋อ
ขอบคุณครับ
เนี่ยตัวเนี้ยไซส์เนี่ย
นั่นนี่ครับดูนะครับท่านผู้ชมครับดูนะครับ ดูนะครับ <laughs> ตัวนี้อย่างสวย ตัวนี้ถือว่าเจียม โอ้โหนี่ไซส์นี้ถือว่าประทับใจ
มีเยอะ
แต่ถ้ามันกัดไม่กัดใช่ไหม
ว่ามันเอานกสูง นกสูงหมด
เราต้องเชื่อเจ้าของบ้านใช่ไหม เราไปเชื่อใครไม่รู้ไม่ได้เราต้องเชื่อเจ้าของบ้าน
ผมไม่ใช่คนตกปลาแต่ผมมองปลาออก
ไม่ใช่ว่าแบบไอ้นี่นะ คือตกซะบ่อยตั้งแต่เด็กจนเบื่อแล้วใช่ไหม
โอ้พี่เมื่อก่อนผมตกปลาช่อนทางบ้านนะยิ่งกว่านี้แบกกลับมาปลาช่อนทางกระหลัวสองคนกับพี่ชาย
อืม
เนี่ย
<laughs> มาอีกแล้วใช่ไหม
พี่ตัว
เหมือนมันเล่นเบ็ดใครมาแล้วด้วยนะ
ก็โฉบพี่อะไร
ไม่นี่
เบ็ดพี่หักเปล่า เมื่อเบ็ดพี่หัก ชัวร์ว่าผมว่าเบ็ดพี่หัก
นี่ไง ไปแล้วหนึ่งตัว
แล้วมันเอาเบ็ดงานนู่นโดนอะไร
น่าจะกูเรา
ตายอย่างวะ
ไม่ใช่
มันนิน
นี่
เบ็ดอย่าง
อ่ะอยู่บนบกก่อนนะนี่ครับท่านผู้ชม <laughs> โชว์ปลาก่อน นะ
ฮัลโหล
นี่ยังเพิ่งโดนนั่นแหละ
นี่ดูเลยหนังแม่งตามมาส่งเหยื่อเดียวเลย โหไปเลยนี่
นี่ไงมันตามมาเนี่ยตามมาส่งเหยื่อ <laughs> อย่างใหญ่อ่ะ
แค่นี้แหละแล้วทำงานแล้ว แล้วก็หยุด ยาวไปแล้วแค่นี้ ไปแล้วไปแล้ว
ถ่ายคลิปด้วย
อุ้ยกด ใหญ่ด้วยนะ ไปแล้วของใหญ่กระบง
เดี๋ยวดูไฟกล้องติดปะวะ
สีอะไรมีไฟ
มีไซส์
อ๋อมีติดอยู่
นะอาจได้รอบบังอ่ะเพราะว่ามันไม่มีไม้
ฮัลโหล
แต่มีไซส์ไม่ต้องพูด
เฮ้ยเสียงไม่ค่อยดี
หาได้ให้เหนือเลย นี่นะครับออกอย่างเดียว
ไม่มีเบ็ดสามทางนะเบ็ดล่างเดียว
ที่น้าบอก
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ลองเอาไอ้นั่นใส่แล้วมันติด
คนตกดูหน้าคนตกนะครับ
เหนื่อยครับ
คลิปเล็กๆนะครับ แต่ดูปลามันไม่เล็กนะครับ น้าระวังขาดด้วย
อือฮึ
มีไซส์
ตักได้ป่ะตัว gripper นี่
ไม่รู้ไม่เห็น
น่าจะ5-6อ่ะ
แต่รู้ว่าดื้อ
เนี่ย 100% นะไม่5ก็6อ่ะเนี่ย ดูมันไปเลยเนี่ย
วันนี้วันเช้าวันนี้ตรงนี้โดนตั้งแต่เช้า
ถอยหลังสู้ด้วย
กัดเหยื่ออะไรไม่กัดแล้วไปถอดเป็นสามทางออกทำไมไม่รู้
ต้องเอาออกดิมันติดสไลด์ล่าง
เออกระบอกว่ะ
กระบอก
กระบอกกับตัวนี้เดี๋ยวเส้นปลายางใหญ่แล้วฉันก็มีอันนี้อยู่
มันติดสามทางล่างไง ก็เลยเอาสามทางออก
หน้าคนอัดเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ เหนื่อยและลุ้นด้วยตอนเนี้ย
อันนี้ต้องปล่อยเขา ไม่เป็นไรรอบที่แล้วฉันได้12ไปแล้วฉันเฉยๆแล้วฉันก็เลย
แล้วมันตามมารอบนึงมันก็มาซ้ำอีก
เห็นมันคานขึ้นมาอยู่นะ
ใช่ เขาเหวี่ยงซ้ำเข้าไปมันก็สวนเข้าไปเลย
ผู้ใหญ่ใจปลาใหญ่เลยเว้ยเสียงเสา
เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวติดมุมโอเคอยู่